ผมจำคืนนั้นได้ดี คืนเดือนมืดที่ผมต้องเดินกลับบ้านผ่านทุ่งนาคนเดียว ปกติก็ไม่ค่อยกลัวอะไรหรอกครับ แต่คืนนั้นมันวังเวงผิดปกติ ลมพัดวูบวูบเหมือนมีใครกระซิบอยู่ข้างหู ตอนแรกก็ไม่ได้สังเกตอะไร จนกระทั่งเห็นแสงไฟดวงหนึ่งลอยวูบวาบอยู่ไกลๆ ผมคิดว่าคนจุดใต้จุดไฟอะไรแถวนั้น แต่พอมองดีๆ มันไม่ใช่ มันเป็นแสงสีแดงเรื่อๆ ลอยสูงขึ้นขึ้นต่ำๆ อย่างไม่มีทิศทาง ใจผมเริ่มเต้นแรง ผมพยายามบอกตัวเองว่าตาฝาด แต่แสงไฟดวงนั้นก็ค่อยๆ เคลื่อนที่เข้ามาใกล้เรื่อยๆ ผมเริ่มเห็นเป็นรูปร่างรางๆ เหมือนผู้หญิง ผมขนลุกซู่ ผมรีบโทรศัพท์หาเพื่อน เฮ้ย แก ผมเห็นกระสือ ปลายสายเงียบไปพักหนึ่งก่อนจะหัวเราะ บ้าแล้ว ไอ้หมอนี่ดูหนังผีมากไปหรือเปล่า แต่ผมไม่ได้โกหก ผมเห็นจริงๆ กระสือไฟประหลาดลอยวนเวียนอยู่เหนือทุ่งนา ผมวิ่งสุดชีวิตไม่หันหลังกลับไปมองอีกเลย หลังจากคืนนั้น ผมไม่เคยเดินผ่านทุ่งนาตอนกลางคืนอีกเลย และผมสาบานได้ว่า สิ่งที่ผมเห็นมันไม่ใช่แค่ไฟตะเกียงแน่นอน มันคือกระสือ เล่าให้ใครฟัง เขาก็ว่าผมบ้า แต่ผมรู้ดีว่าผมเห็นอะไร